Good afternoon, everyone. How are you today? Okay, I'm good. สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนเรื่อง suggestion suggestion repeat after me. Suggestion หมายถึงอะไรคะ การพูดชักชวนบุคคลนั่นเองนะคะ การพูดชักชวนต่างๆ เราก็จะอยู่กันในหัวข้อของเรื่อง Room in the House นั่นแหละค่ะ แต่เราจะมาเรียนในการชักชวนให้ผู้คนนั้นไปทำอะไรกับเราหรือให้กินข้าวกับเรานะคะว่าเราใช้ยังไง โอเค Do you understand in suggestion? Okay, next. โอเค เด็กๆมาดูโครงสร้างประโยคในการใช้ let's กันนะคะ เด็กๆดูนะคะ verb one หรือคำกริยาช่องหนึ่งจะตามหลัง let เสมอ let ย่อมาจากคำว่า let us let us ก็คือคำที่ชักชวนผู้อื่นให้ไปทำอะไรกับเรานั่นเองนักเรียนมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Example: Let's swim in the pool. Let's swim in the pool ก็คือเราไปว่ายน้ำกันเถอะ เราไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำกันเถอะ Swim แปลว่าว่ายน้ำ Swim นั้นเป็นอะไรเอ่ย verb one เห็นไหมคะ verb one มักจะตามหลัง let เสมอ ประโยคต่อไป Let's study English. Let's study English ก็คือ เรียนภาษาอังกฤษกันเถอะ หรือเรียนภาษาอังกฤษกันเถอะ Study study คืออะไรคะ verb one นั่นเองให้เด็กๆจำไว้เสมอนะคะ verb one หรือคำกริยาช่องหนึ่งเนี่ย มักจะตามหลัง let us หรือ let's เสมอนะคะ ในส่วนนี้เด็กๆเข้าใจกันใช่ไหมคะ Do you understand me? เด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะต่อไปเราไปดูคำกริยาหรือ verb ช่องหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าคำกริยาเรามีอะไรบ้าง โอเค one go คำอ่านก็คือ go แปลว่า ไป do do ทำ study คำอ่าน study แปลว่า เรียน read คำอ่านก็คือ read อ่าน watch watch แปลว่าอะไรคะ ดู eat eat แปลว่า กิน swim swim แปลว่า ว่ายน้ำนี่คำกริยาที่เรามักจะใช้ตามหลังคำว่า let's หรือ let's นะคะต่อไปดูตัวอย่างประโยคในการใช้คำกริยานะคะ Look at the picture เด็กๆดูรูปภาพรูปนี้ เขากำลังทำอะไร ผู้หญิงสองคนนี้ เขากำลังไปโรงเรียน เราก็บอกว่า Let's go to school. Let's go to school ก็คือไปโรงเรียนกันเถอะต่อไป เขากำลังทำอะไร เขากำลังทำอะไรเอ่ยทำการบ้านคือ Let's do homework. Let's do homework ก็คือทำการบ้านกันเถอะ หรือชักชวนให้ไปทำการบ้าน ชักชวนไปโรงเรียน And next look at the picture อันนี้อะไรเอ่ย ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะ ว่าเขากำลังชวนกันไปทำอะไร ทำอะไรเอ่ยดูทีวี แล้วบอกว่า Let's watch TV in the living room. Let's watch TV in the living room ก็คืออะไรคะ Watch ก็คืออะไรคำกริยาที่เราเรียนมาแล้วเมื่อกี้ ดูทีวี in the living room นี่ living room ง่ายเลย เราเรียนกันมาแล้วก็คือห้องนั่งเล่นคำต่อไปดูรูปภาพเขาทำอะไรส่งหนังสืออะไรเอ่ย การ์ตูนให้คุณแม่อ่านนั่นเอง เขาก็บอกว่า Let's read cartoon books in the bedroom. Let's read cartoon books in the bedroom ก็คืออ่านหนังสือการ์ตูนในห้องนอนกันเถอะ อ่านหนังสือการ์ตูนในห้องนอนกันเถอะ ก็คือ bedroom คือห้องนอนนั่นเองต่อไปเขากำลังทำอะไร รูปภาพ ล้างมือเราต้องบอกว่า Let's wash our hands in the kitchen. Let's wash our hands in the kitchen. เราเขาบอกว่าอะไรคะ Let's wash our hands in the kitchen ก็คือ ชวนคนเนี้ย อะไรเอ่ย our hand ล้างมือกันเถอะ ล้างมือในไหน in the kitchen เขาบอกว่า ไปล้างมือในห้องครัวกันเถอะ ล้างมือเพื่อทำความสะอาด เราต้องหมั่นล้างมือเสมอนะคะ เพื่อปราศจากไวรัสที่กำลังเป็นอยู่ณตอนนี้ ต่อไป ภาพนี้ เขาทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ กำลังอะไรเอ่ย จัดโต๊ะ จัดโต๊ะ เราใช้คำว่า set set Let's set the table in the dining room. Let's set the table in the dining room ก็คือ the table ก็คืออะไรคะ โต๊ะนั่นเอง เขาก็ชวนน้องชายเขานั้นไปอะไรเอ่ย ตั้งโต๊ะอาหารใน dining room dining room คือ ห้องรับประทานอาหารนั่นเองเด็กๆเด็กๆก็เข้าใจกันใช่ไหมคะ เกี่ยวกับประโยคการใช้ let หรือ let us Do you understand me? ต่อไป อะไรเอ่ย ต่อไป การบ้าน homework ให้นักเรียน open your book page 28 ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 28 หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 4 เขาบอกว่า fill in the blanks use the word in the box ก็คือเขาให้นำคำศัพท์ในกล่องนี้และกล่องนี้มาใส่ในช่องว่างนะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างข้อ 1 เดี๋ยวครูทำให้ดู ให้นักเรียนดูรูปภาพว่าเขากำลังทำอะไร ชวนใครไปที่ไหนนะคะ โดยการใช้ let นำหน้าข้างหลังก็จะเป็นอะไรเอ่ย verb 1 หรือคำกริยาช่องที่ 1 นั่นเอง อันนี้จะเป็นคำกริยา อันนี้จะเป็น vocabulary อันนี้จะเป็นคำศัพท์ในการนำมาใส่ตรงนี้นะคะ ข้อ 1 ดูรูปภาพ บอกว่าอะไร ใช้อะไร Let's go to the ดูรูปภาพนะคะ สวนสัตว์ก็คือ zoo Let's go to the zoo ก็คือชวนครอบครัวนั้น ไปที่สวนสัตว์ เพื่อชักชวนครอบครัวไปเที่ยวสวนสัตว์นั่นเอง ในส่วนนี้นักเรียนเข้าใจกันใช่ไหมเอ่ย Do you understand me? เข้าใจแล้วมาดูข้อ 5 เขาบอกว่า Write the sentence อย่างตัวอย่างเลยนะคะ เขาบอกว่าอะไร Let's cook in the kitchen ต่อไปก็ให้นักเรียนเขียน let จุดจุดจุดก็นักเรียนชวนไปทำอะไรที่ไหนก็ให้นักเรียนเขียนแต่งประโยคเลยนะคะ อันนี้ให้นักเรียนเขียน let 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 ประโยคจะเป็น let นำหน้าทั้งหมดเลยนะคะ อันที่สองก็ let อะไรจุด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  let อะไรก็จุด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  let อะไร ก็ให้นักเรียนแต่งประโยคมานะคะ อย่างเช่นพวก Let's watch TV in the living room Let's wash our hand in the kitchen ให้นักเรียนแต่งประโยคมานะคะ โดยใช้คำกริยาภายในตารางที่ครูกำหนดให้ก็ได้ หรือให้นักเรียนคิดเองก็ได้นะคะ นักเรียนก็เข้าใจทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนี้แล้วก็ส่งครูด้วยนะคะ ถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิม โอเค Do you understand? ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว ครูก็จบการสอนเรื่องนี้ โอเค See you next time. Bye.